หลังจากที่โลกเราได้เผชิญวิกฤตการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งพบครั้งแรกในเมืองหูอันมณฑลหูเป่ยประเทศจีนในปี 2019 ในปีต่อมาในเดือนมกราคมองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โรคระบาดนี้เนี่ยเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ ซึ่งการระบาดในครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกราว 660 ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตมากถึง 6.6 ล้านคน แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโลกอย่างร้ายแรงนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกัน ซึ่งในปี 2023 นี้ดูเหมือนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การค้าขายกลับมาดีขึ้น เราต่างได้แต่หวังว่าวิกฤตการณ์นี้จะไม่กลับมาอีก แต่นี่ยังไม่ใช่ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจที่เราจะเล่าในวันนี้ โลกของเรายังมีวิกฤตการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรงกว่าโควิด -19 เป็นหลายเท่า ซึ่งฆ่าชีวิต 1 ใน 3 ของประชากรโลกมาแล้วในอดีต นั่นคือเหตุการณ์มัจจุราชสีดำกาฬโรค หรือว่า Black Death ครับ ในทศวรรษที่ 14 ยุคทองของการเดินเรือค้าขายระหว่างโลกตะวันออกและศูนย์กลางการค้าของยุโรปหรืออิตาลีในปัจจุบัน ในยุคสมัยนั้นเนี่ยต่างมีกองเรือสินค้ามากมายเนี่ยเข้าออกทำการค้าระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตก พ่อค้าชาวอิตาลีมากมายต่างค้าขายกับพ่อค้าชาวจีนและมองโก และนั่นเองก็เป็นสาเหตุให้โรคร้ายเนี่ยได้เริ่มคลืบคลานจากโลกตะวันออกสู่โลกตะวันตก คริสตศักราช 1347 เมื่อเรือจำนวน 12 ลำได้มาเทียบท่ายังท่าเรือเมืองเมสซินาเกาะชิซิลีประเทศอิตาลี เรือเหล่านี้ได้นำพาความแตกตื่นมายังประชาชน เนื่องจากบนเรือนั้นเต็มไปด้วยซากศพลูกเรือจำนวนมาก ส่วนลูกเรือที่ยังไม่ตายต่างก็ป่วยหนัก ตามผิวหนังปกคลุมไปด้วยตุ่มที่มีเลือดและน้ำหนองไหลซึม ทางการชิซิลีได้สั่งให้กลุ่มเรือจำนวน 12 ลำนี้ออกไปทางท่าเรือ แต่มันช้าไปแล้ว ภายในเวลา 5 ปีหลังจากนั้นภาวะโรคระบาดนี้ฆ่าชีวิตผู้คนในยุโรปมากกว่า 20 ล้านคน หรือเกือบ 1 ใน 3 ของประชากรยุโรปในเวลานั้นนั่นเอง โรคระบาดนี้ติดต่อได้ง่ายเพียงแค่สัมผัสเสื้อผ้าของผู้ติดเชื้อก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย หลายคนที่ติดเชื้อวันนี้อาจจะเป็นปกติดี แม้วันเดียวก็ทำให้เสียชีวิตได้ โดยในปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแหล่งที่มาของเชื้อโรคซึ่งเกิดจากตัวหมัดที่อยู่บนหนูอีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถแพร่พันธุ์บนมนุษย์ได้ มากกว่านั้นเนี่ยมันยังสามารถแพร่พันธุ์ได้ทั้งวัว แกะ ไก่ หรือแม้แต่หมาสุนัขที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยก็สามารถเป็นแหล่งเพาะเชื้อได้อย่างดีเลย โดยที่ผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยจะมีเลือดและน้ำหนองไหลซึมออกจากตุ่มหรือฝี ตามมาด้วยอาการเจ็บป่วยต่างๆ ทั้งเป็นไข้ มีอาการหนาวสั่น อาเจียน ท้องร่วง และมีอาการปวดตามตัวก่อนจะเสียชีวิต ซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของชื่อกาฬโรคหรือ Black Death ซึ่งตั้งชื่อตามอาการป่วยของผู้ป่วยที่จะมีตุ่มบวมสีดำขึ้นตามผิวหนังนั่นเอง ซึ่งในไม่ช้าโรคร้ายนี้ก็ลุกลามไปทั่วเมืองศูนย์กลางการค้าของอิตาลี เป็นเพราะสภาพเมืองในยุคนั้นสกปรก มีหนูอาศัยอยู่มากมาย ในขณะที่ระบบสุขอนามัยก็ย่ำแย่ เสื้อผ้าผู้คนนั้นสกปรกและเต็มไปด้วยตัวหมัด จากอิตาลีโรคนี้มาถึงฝรั่งเศสและขึ้นฝั่งอังกฤษภายในเวลาเพียง1ปี และใช้เวลาเพียง4ปีแพร่กระจายไปถึงตอนเหนือของยุโรปและรัสเซีย ในเวลานั้นยังไม่มีหนทางรักษาที่ชัดเจนทำได้เพียงใช้วิธีประคับประคองตามอาการความเชื่อที่มี เช่นการใช้สมุนไพรหรือการใช้ทากดูดเลือดหรือแม้แต่การใช้ศาสนา ผู้รอดชีวิตพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับศพหลายคนต้องละทิ้งบ้านหนีออกจากหมู่บ้านที่มีการระบาดหนัก หลายหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านร้างถูกทิ้งไว้เพียงซากศพของผู้เสียชีวิตและด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลในยุโรปไม่มีนโยบายที่แน่ชัดในการรับมือกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เพราะว่าไม่มีใครรู้สาเหตุของการแพร่ระบาดที่แท้จริง พวกผู้มีอำนาจปกครองส่วนใหญ่จึงใช้วิธีห้ามการส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคกวาดล้างตลาดมืดควบคุมราคาธัญพืช และหยุดการหาปลาความพยายามต่างๆนานานี้ส่งผลกระทบไปยังประเทศที่เป็นหมู่เกาะต่างๆเช่นอังกฤษ ซึ่งไม่สามารถนำเข้าธัญพืชจากฝรั่งเศสได้ เป็นเพราะฝรั่งเศสระงับการส่งออกอีกทั้งผู้ผลิตส่วนมากไม่สามารถเก็บเกี่ยวธัญพืชได้เต็มที่เพราะว่าขาดแคลนแรงงานซ้ำร้ายผลผลิตที่เตรียมส่งออกก็ถูกระงับถูกปล้นโดยพวกโจรสลัดและหัวขโมยที่จะเอาไปขายต่อในตลาดมืดในขณะเดียวกันประเทศที่ค่อนข้างใหญ่อย่างฝรั่งเศสและอังกฤษ กำลังเผชิญกับสงครามร้อยปี แล้วยังเผชิญกับโรคระบาดจากงบประมาณที่ร่อยหรอผู้คนล้มตายจำนวนมาก บ้านเมืองถูกทำลายจากสภาวะสงครามเผชิญกับความอดอยากหิวโหยโรคระบาดเศรษฐกิจถดถอยทำให้สภาวะเศรษฐกิจในช่วงกลางของยุโรปในทศวรรษที่14เหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ประมาณการยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดจาก Black Death สูงถึง 75 ล้านคน ทำให้ประชากรโลกลดลงมาเหลือเพียง 350 ล้านคน ประชากรยุโรปที่เสียชีวิตจากโรคนี้ราว 25 ล้านคน หรือคิดเป็น1ใน 3 ของประชากรยุโรปทั้งหมด ยุโรปต้องใช้เวลาเกือบ 150 ปี เพื่อจะให้มีประชากรเท่ากับช่วงก่อนเกิดโรคระบาด ซึ่งประเทศจีนในขณะนั้นที่ถูกปกครองโดยชาวมองโกก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน จักรวรรดิจีนในยุคสมัยนั้น ซึ่งมีประชากรเป็น1ใน 4 ของคนทั้งโลก โดยมียอดผู้เสียชีวิตมากถึง 30 ล้านคน จาก 100 ล้านคน เหลือเพียง 70 ล้านคนภายในปีเดียว และกาฬโรคนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดการปฏิวัติต่อต้านจักรพรรดิชาวมองโก ซึ่งนำมาสู่การสถาปนาราชวงศ์ใหม่ ซึ่งเป็นของชาวจีน ในปีค.ศ. 1368 ที่มีชื่อว่าราชวงศ์หมิง โดยมีจักรพรรดินามว่าหงอู่ ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิหงอู่ ทรงย้ายเมืองหลวงจากกรุงปักกิ่ง มาอยู่ที่เมืองหนานจิง หรือเมืองหนานกิ่งในปัจจุบัน ทรงปฏิรูประบบราชการต่างๆ ให้มีระเบียบรวมถึงทรงออกมาตรการป้องกันการลุกรานจากชาวมองโก ด้วยการมอบเหรียญทองแดงเกือบทั้งหมดที่มี ให้ใช้หมุนเวียนภายในราชอาณาจักรให้แก่ชาวมองโก เพื่อแลกกับการไม่ให้มารุกรานจักรวรรดิหมิงอีก ซึ่งในเวลาต่อมาก็เกิดการขาดแคลนเหรียญทองแดงนำมาสู่การประกาศใช้สิ่งที่มีมูลค่าแทนเงินอย่างเป็นทางการในปีค.ศ.
1368 ใช่แล้วครับ สิ่งนั้นก็คือธนบัตร โดยจักรวรรดิจีนในยุคสมัยนั้น ประกาศให้ใช้เงินกระดาษอย่างเป็นทางการเป็นที่แรกของโลก และเงินกระดาษนี้เองนำความรุ่งเรืองทางการค้ามหาศาลมาสู่จักรวรรดิหมิง และสุดท้ายเงินกระดาษก็นำพาหายนะทางเศรษฐกิจมาให้จักรวรรดิหมิงในภายหลัง เราย้อนกลับไปที่ฝั่งยุโรป ในส่วนของยุโรปในช่วงเวลานั้น เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาในการวางรากฐานระบบการเงินโดยเฉพาะระบบธนาคาร โดยเฉพาะอดีตศูนย์กลางการค้าอย่างเมืองเวนิส เปิดให้โอกาสให้การค้าอื่นๆค่อยๆก้าวเข้ามากลายเป็นศูนย์กลางการค้า และมีพ่อค้ามากมายไหลเวียนเข้ามาทำการค้า นั่นก็คือนครรัฐฟลอเรนซ์ ซึ่งตระกูลเมดิซีของพ่อค้าแห่งเมืองฟลอเรนซ์ ผู้บริหารธุรกิจค้าขายจนมั่งคั่งจนได้กลายเป็นผู้ปกครองนครรัฐฟลอเรนซ์ในที่สุด นอกจากการบริหารธุรกิจค้าขายภายใต้การนำของเจโอวานนี เดอเมดิชีได้ก่อตั้งธนาคารเมดิชีขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1397 ซึ่งนั่นเองเป็นต้นกำเนิดแห่งธนาคาร ธนาคารแห่งนี้ได้ประดิษฐ์นวัตกรรมซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของระบบธนาคารในปัจจุบันและระบบเศรษฐกิจโลก ประกอบไปด้วย 1. ระบบบัญชีคู่หรือเดบิตและเครดิตอย่างที่เรารู้จักกัน และ 2. ตราสารเครดิต เปรียบเสมือนสัญญาการซื้อขายของพ่อค้าในยุคสมัยนั้น โดยมีธนาคารเป็นสื่อกลาง และ 3. บริษัทโฮลดิ้งหรือ Holding Company คือบริษัทที่ประกอบธุรกิจโดยมีรายได้จากการถือหุ้นบริษัทอื่นเป็นหลัก ธนาคารเมดิชีได้ขยายสาขาไปยังเมืองศูนย์กลางการค้าต่างๆทั่วยุโรป เช่น มิลาน เจนัว และลอนดอน โดยธนาคารในแต่ละเมืองอยู่ภายใต้การถือหุ้นใหญ่ของธนาคารเมดิชีแห่งรัฐฟลอเรนซ์ ทำให้เรื่องนี้เป็นต้นแบบของการซื้อขายควบรวมธุรกิจของโลกธุรกิจในเวลาต่อมา นอกจากการวางรากฐานในระบบธนาคาร ตระกูลเมดิชีได้นำเงินมหาศาลอุปถัมภ์ศิลปิน สถาปนิก ให้รังสรรค์สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมและแนวคิดใหม่ๆ หลังจากเงามืดของ Black Death ผู้รอดชีวิตต่างครุ่นคิดถึงความหมายของความเป็นมนุษย์ ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆที่เชื่อในเรื่องความสามารถของมนุษย์ แพร่กระจายไปทั่วคาบสมุทรอิตาลี แนวคิดที่จะเปิดประตูแห่งแสงสว่างแห่งปัญญา และนำพายุโรปเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรม ศิลปะ และวิศวกรรมชั้นยอด ในช่วงเวลานั้นเอง เป็นการนำพายุโรปก้าวสู่ยุคเรเนซองส์ เรียกได้ว่าเป็นยุคที่มีทั้งนักปราชญ์ กวี นักประดิษฐ์ ศิลปิน หรือนักเขียน เป็นยุคเฟื่องฟูขององค์ความรู้ทางด้านการแพทย์ ดาราศาสตร์ ศิลปะ สถาปัตยกรรม และปรัชญามากมาย และในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาพูดถึงเศรษฐกิจและภาพรวมของยุคเรเนซองส์ และคลิปวิดีโอนี้ขอสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ